ลิมิตลำดับของอนันต์หัวควยเวลาเราเจอเรามีวิธีการทำยังไงให้มันอ่านง่ายเร็วๆและคิดแบบควายๆก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องเหี้ยเนี่ยมักจะเจอในม หก มึงอาจจะเจอในเหตุการณ์ที่ว่ามึงเอาลำดับมาแล้วก็ take n เข้าใกล้ตี้ว่าแม่งได้เหี้ยอะไรเอาแบบ basic ที่สุดเลยก็คือถ้าก้อนไม่ได้ซับซ้อนอะไรหนึ่งตัวเลขหนึ่งตัวแปรอย่างนี้ใช่ไหมมึง n ชี้ตี้คือไอ้เหี้ยหัวควยง่ายครับน้องมึงแทน n เป็นตี้ในตรงที่มันเขียน n ของก้อนเหี้ยนี่และหนึ่งส่วนตี้เป็นค่าประมาณว่ากูมีหนึ่งกับกูมีเลข infinity ที่มันเป็นตัวเลขที่ขี้ yes ใหญ่มากๆไม่สามารถเขียนจบในกระดานได้กูก็เลยคงต้องมองว่าเออเนี่ยเยอะมากๆไอสัตว์ใหญ่มากๆแต่กูไม่รู้ว่าแม่งเท่าไหร่เลขน้อยๆหารเลขใหญ่มากๆค่านั้นมันก็น้อยเสียจนกูประมาณว่ามันเป็นศูนย์จบไปหรือถ้าบางครั้งเป็นพหุนามที่ซับซ้อนหารกันคอนเซ็ปต์แม่งมีอย่างนี้เลยเว้ยให้มึงเห็น n กำลังสูงสุดในโจทย์ทั้งเศษและส่วนในกรณีที่ n กำลังสูงสุดมีทั้งเศษและส่วนนะมึงคือการหยิบสัมประสิทธิ์ด้านหน้าของ n กำลังสูงสุดนั้นกระเด้าวางเศษกระเด้าวางส่วนกันแล้วก็ตอบเสร็จเลยเฮียโดยไม่ต้องลงวิธีการทำหัวควยอะไรเลยถ้าต่อไปมึงมองพหุนามตัวเฮียนี่ n กำลังสูงสุดในตอนนี้ที่กูเห็นด้วยสายตาแบบที่ yes คือ n กำลังห้าและ n กำลังห้าซ่อนอยู่ตรงนี้บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เขียนเรียงกันนำสัมประสิทธิ์นำสัมประสิทธิ์ถ้ามีเครื่องหมายลบเอาลบด้วยก็ตอบสี่ส่วนลบสิบที่ yes แบบนี้จะลดทอนอย่างต่ำก็ได้สุดท้ายถ้ามึงเห็นตัวอย่างทั้งหมดตรงนี้ตัวอย่างหัวควยทั้งหมดตรงนี้นะครับมึงว่าลิมิต n เข้าใกล้ตี้ของข้อเฮียนี่กู question mark อย่างนี้แล้วกันไอสัตว์ข้อนี้ตอบเท่าไหร่จัดมาครับมิสเตอร์คี yes